ก็บมาหมดเป็นล้านแล้วแล้วก็ตอนนั้นค้าขายขายเสื้อผ้าแล้วมันได้เงินเยอะไง
อ่า
ก็เก็บแต่พระ
ฟังพี่เขานะพี่เขาบอกว่า เขาค้าขายเสื้อผ้าแล้วเขาได้ตังค์เยอะ
อ่า
เขาก็เลยเอาเงินมาเช่าพระอ่ะมาดู
หกเจ็ดปีหมดไปเป็นล้านน่ะ
หกเจ็ดปีหมดไปเท่าไหร่ฮะ
เป็นล้าน
เป็นล้านนะ
เช่าทุกเดือนทุกวัน
นี่ เช่าทุกเดือนทำไมอยู่ๆไปหลงไหลทำไมอ่ะพี่เขาเป็นผู้หญิงนะพี่เป็นผู้หญิงนะ เขาเหมือนหลงไหลเหรอ
ก็ก็ตอนแรกเนี่ยอยู่จตุจักรแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจแต่บังเอิญตรงนั้นมันเป็นแหล่งแหล่งแหล่งพระแล้วเพื่อนน่ะเพื่อน
แหล่งพระ ก็เลยมาดูดูกันส่องส่องกัน
เพื่อนก็จะมาเออช่วยหน่อยค่าข้าวค่าอะไรร้อยหนึ่งเออพันหนึ่งห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเขาไปแล้วก็เก็บเยอะ
ส่งดาวให้รถถังได้นะฮะ
อันนี้คือวิธีการเก็บพระที่ อาศัยว่าเป็นคนรวยนะครับเป็นคนมีตังก็เช่าสะสมไปเรื่อยใครเอามาขายก็ช่วยเช่าเช่าไปเช่ามาเนี่ย
ๆเออแล้วไปตอนหลังก็มาส่องดูเองแล้วก็ชอบเองแล้วก็ไปหาเช่าเอง
หาเช่าเองเลยทีนี้ตอนแรกมีเพื่อนมาขาย
ตอนแรกตอนแรกมีเพื่อนมาบอกว่าช่วยหน่อยสามร้อยค่าข้าว
อ๋อ ตอนแรกเพื่อนบอกให้ขอร้องฮะช่วยซื้อหน่อยค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟนะครับตอนหลังติดใจไปเช่าเอง
อะไร ตอนหลังชอบเองเลยหาเอง
ชอบเองเลย เนี่ยดูดิ พี่ถ้าแท้องค์เดียวเนี่ยพี่มาถูกทางเลยถ้าแท้นะ
อืม
นี่ถ้าแท้องค์นี้นี่สิบกว่าล้านเลยนะเนี่ยองค์ละสิบกว่าล้านยี่สิบล้านเลยนะ
อ๋อ
เนี่ยแต่บังเอิญว่าเขาเก็บไว้เนี่ยทั้งหมดไม่แท้เลยสักองค์นะ
อืม เนี่ย สี่สี่ห้าพันค่าค่าเช่าคอนโดอะไรก็ยังมีนะ
ฮะ หมายถึงอะไรสี่ห้าพัน
หมายถึงว่าเออองค์หนึ่งอ่ะ
พี่จะขายองค์ละสี่ห้าพัน
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีมีมีที่ที่แบบว่าแท้หรืออะไร
โอ้นี่ถ้าแท้ผมเช่าพี่สี่ห้าล้านแล้วสิบกว่าล้านแล้วองค์นึงหมดนี้ถ้าเกิดแท้หมดนี้สองพันล้านยังไม่เงินยังซื้อพี่ไม่หมดเลยเนี่ย
แล้วแล้ว
นี่ถ้าแท้หมดอ่ะบังเอิญว่ามันไม่ใช่เลยสักองค์นะ
เหรอมันมันไม่ใช่สักองค์เลยเหรอ
โอ้โห พี่
ก็เลยจะเลิก
พี่บอกว่าสี่ห้าพันนี่ผม
ไม่ไม่คือตอนนี้ก็เลยก็เลยจะเลิกแล้วคุณบอยเพราะว่ามันใช้เงินเยอะใช่ถูกต้อง
ผมว่า จะเลิกแล้ว คือพี่ต้องเลิกแล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ห้ามเช่าอีกแล้วหลังจากเนี้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเลิกมาหลายเดือนแล้วค่ะ
ห้ามแล้วนะครับเพราะว่า เลิกมาหลาย เลิกมาหลายเดือน
เออ
ไม่เอาต้องต้องคือบางทีผมเสียดายเงินแทนนะครับว่าสำหรับองค์หนึ่งเนี่ย
เก็บเงินซื้อสักหน่อย
ไม่ต้องคิดอะไรมากองค์ละสามร้อยอ่ะ เนี่ย เป็นพันองค์ก็ สามแสนแล้วอ่ะ เสียดายตังค์พี่ผมว่า
หมดไปเป็นล้านอ่ะ
ผิดทางหมดแล้วอ่ะอย่าไปเช่าเลยหลังจากวันนี้ห้ามเช่าแล้วเก็บขึ้น แล้วก็ห้ามเช่าแล้วก็ไม่ต้องให้คนอื่นยกเว้นมีมีคนใจถึงมาเหมาพี่พี่ก็ขายถูกๆไป
แล้วมันมันไม่ได้สักองค์เลย
ไม่ได้สักองค์เลยครับผมไม่เอาเลยสักองค์ โอ้โหนี่เป็นผู้หญิงด้วยนะ หลงไหลแล้วก็เช่าหา ด้วยความคิดที่ว่ามันจะมีฟุกคนส่วนใหญ่เวลาเช่าพระหวังฟุกนะเหมือนทุกหวยอ่ะ
ไม่มันมันมันเป็นพันพันองค์มันก็น่าจะมีแท้สักองค์
เนี่ยนี่นี่นี่หลักการเนี่ยผมเคยเจอคนหนึ่งเป็นครูนะ
อ่า
แบกกระเป๋าพระมาหาผมอ่ะมาสองหมื่นองค์นะ แบบแล้วเขาได้เงินบำเหน็จบำนาญถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคนนั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาด้วยนะ แล้วก็มาหาผมที่สนามบอลนะถือกระเป๋ามาสองประมาณสามสี่กระเป๋าเจมบอลนะ แล้วมาเทผมแบบเฮ้ยอะไรวะ
อืม
เยอะกว่าพี่เนี่ยสิบเท่ายี่สิบเท่าอ่ะ พอผมดูดูเสร็จปุ๊บผมบอกว่าอันนี้ไม่แท้เขาบอกไม่แท้หมดเลยเหรอไม่มีฟุกสักองค์นึงเลยเหรอ ไม่มีฟุกสักองค์แปลว่าอะไรเขาหวังว่าองค์นึงอ่ะจะคุมแล้ว cover ทั้งหมดแต่ไม่ไหนที่ไหนได้เช่าองค์ละสองพันองค์ละพันหนึ่งองค์ละห้าร้อยเนี่ยเป็นหมื่นองค์นะหลายล้านอ่ะ สุดท้ายนะร้องไห้กลับไปเลย
แต่แต่บางคนเห็นบอกว่าเป็นเป็นร้อยล้าน
โดนหลอกทั้งนั้นแหละพี่ ถ้าไม่มีความชำนาญพี่หวังว่า ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะพี่เขาหยิบมาเรื่อยๆนะหยิบไม่หยุดเลยหยิบมาเรื่อยๆเลย
อ้าว เผื่อ เผื่อมันมีสักองค์อะไรอย่างเงี้ย
มันมันมันเป็นไปได้ไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อะ ถูกลอตเตอรี่อ่ะรางวัลที่หนึ่งยังง่ายกว่ามีพระแบบ โดยบังเอิญแบบที่พี่บอกเนี่ย จริงๆยากมาก เก็บขึ้นนะครับ
เก็บเลย
นะขอบคุณมากพี่เป็นวิทยาทานคนได้ฟังเยอะ
อ่ะฮะ
นะครับ มา อันนี้ อืม นี่ในปางอ๋อนี่อันนี้ไม่ได้ปาง
แต่ไม่ได้ถ่ายหน้าใช่ไหมคะไม่เอานะ
อะไรนะฮะ
ไม่ได้ถ่ายหน้า
ไม่ไม่ถ่ายหน้าพี่ไม่ถ่ายหน้าพี่ไม่เห็นพี่เลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยครับอันนี้ไม่หยิบไปนะยังไม่เอาครับไม่มีราคา ไม่ถ่ายหน้าพี่รับรอง สงสัยพี่ต้องไปนั่งขายตลาดนัดเองแล้วล่ะ
เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้วนะไปนั่งขายเองเลยเนี่ยองค์ละสามร้อยห้าร้อยพี่อาจจะได้กันอาจจะได้ทุนคืน